Changemaker Library.
ทำไมตอนเห็นคนต่อคิวยาวๆ หน้าร้านของกิน ถึงทำให้เราอยากกินด้วย
พลังของการทำตามคนจำนวนมากเนี่ยแรงกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ ลองนึกถึงตัวเราเองดูสิ ว่าเราเคยโดนหน้าม้าหลอกกันบ้างไหม
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ก็พบกันอีกเช่นเคยกับรายการ Changemaker Library ห้องสมุดสำหรับผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง วันนี้เรามาถึง EP ที่ 79 กันแล้วนะครับ
วันนี้เราจะมาเข้าสู่บทที่ 4 ของหนังสือ Influence จิตวิทยาการโน้มน้าวใจ เป็นหนังสือที่ได้รับการยกย่องว่าดีที่สุดในโลกสำหรับคนที่อยากมีทักษะด้านนี้ บทนี้ชื่อว่า Social Proof หรือก็คือพลังของการทำตามคนจำนวนมากนั่นเอง
ดาวเคยเป็นไหมครับ ตั้งใจจะไปร้านกาแฟเพื่อสั่งอเมริกาโน่เย็น แต่พอไปถึงหน้าร้าน เห็นคนถือแก้วชาไทยออกมา 4-5 คนติดกัน สุดท้ายเราเดินออกมาพร้อมกับชาไทยในมือซะงั้น
โอ้โห ประจำเลยค่ะ เหมือนโดนสะกดจิตหมู่ มันคือพลังของทำตามตามกันนั่นเอง ในหนังสือเขาเปิดเรื่องได้น่าสนใจมากค่ะ เขาเล่าถึงร้านอาหารเครือหนึ่งในปักกิ่งประเทศจีน ที่อยากจะเพิ่มยอดขายเมนูบางอย่าง แต่มีเงื่อนไขว่าห้ามลดราคา ห้ามเปลี่ยนวัตถุดิบ ห้ามจ้างเชฟใหม่ด้วย
ฟังดูเป็นโจทย์ที่ยากมากเลยนะครับ แล้วเขาทำยังไงล่ะ
ง่ายจนไม่น่าเชื่อเลยค่ะคุณภู เขาแค่เติมคำไม่กี่คำลงไปในเมนู ข้างๆ อาหารจานที่เขาอยากจะขายเพิ่ม เขาแค่เขียนป้ายกำกับว่า เมนูนี้คือเมนูที่ยอดนิยมที่สุด หรือ most popular
แค่นั้นเลยเหรอครับ แค่บอกว่าฮิตเนี่ยนะ
แค่นั้นเลยค่ะ แล้วผลลัพธ์ก็คือ ยอดขายของเมนูที่ติดป้ายพวกนั้น พุ่งขึ้นเฉลี่ย 13-20%ทันที พูดง่ายๆ คือ เมนูพวกนั้นมันดังขึ้นมาได้ ก็เพราะแค่การบอกว่ามันดังนั่นแหละค่ะ เหมือนกับที่ร้านแมคโดนัลล์เคยทดลอง ให้พนักงานถามลูกค้าว่า รับของหวานไหมครับแมคเฟลอรี่เป็นเมนูโปรดของลูกค้าเราเลยนะ แค่นี้ยอดขายแมคเฟลอรี่ก็พุ่งขึ้น 55%แล้ว
โห พลังของคำพูดไม่กี่คำนี่สุดยอดจริง ๆ นึกถึงอีกเจ้าหนึ่งเลยที่ใช้เรื่องนี้เก่งมาก นั่นก็คือ Netflix
ใช่เลยค่ะ เมื่อก่อน Netflix นี่ขึ้นชื่อเรื่องการเก็บข้อมูลเป็นความลับสุดๆ เลยนะคะ เราไม่มีทางรู้เลยว่าคนอื่นเขาดูอะไรกัน แต่จู่ๆเขาก็เปลี่ยนนโยบายใหม่หมดเลย กลายมาเป็นโชว์หราเลยว่าท็อป 10 ในประเทศไทยวันนี้มีเรื่องอะไรบ้าง หรือมีแถบขึ้นว่าเรื่องนี้กำลังเป็นที่นิยม
เหตุผลก็เพราะว่า Netflix เขาไปเจอข้อมูลวงในของตัวเองมาว่า การบอกว่าเรื่องไหนฮิต มันทำให้คนยิ่งอยากดูเรื่องนั้นมากขึ้นไปอีก เพราะความนิยมมันสร้างความนิยมต่อนั่นเอง พอเห็นว่าใครๆก็ดูกัน เราก็อยากจะดูบ้าง จะได้คุยกับเขารู้เรื่อง
มาถึงตรงนี้คุณผู้ฟังน่าจะพอเห็นภาพแล้วนะคะว่า Social Proof คืออะไร ถ้าจะสรุปให้เข้าใจง่ายที่สุด Social Proof ก็คือ หลักการที่ว่าคนเรามักจะตัดสินว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง หรือสิ่งที่ควรทำ โดยดูจากพฤติกรรมของคนอื่น ๆ ที่อยู่รอบตัวเรา
มันเหมือนเป็นทางลัดของสมองนะครับ เวลาเราไม่แน่ใจว่าจะเลือกอะไรดี จะทำตัวยังไงดี วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ ดูว่าคนส่วนใหญ่เขาทำอะไรกัน แล้วเราก็ทำตาม ซึ่งส่วนใหญ่มันก็เป็นวิธีที่ถูกนะ แต่บางทีมันก็พาเราไปในทางที่ผิดได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เพราะมันมีคนที่เข้าใจหลักการนี้ แล้วเอาไปใช้ประโยชน์ในทางมิชอบ หรือที่เรียกว่าการสร้าง Social Proof แบบปลอมๆ ขึ้นมา
ตัวอย่างที่เห็นบ่อยๆ เลยก็เช่น ตามบาร์หรือร้านอาหารที่เขามีกล่องทิป เคยเห็นไหมครับ ที่ในนั้นมักจะมีเงินใส่ไว้ก่อนแล้ว ทั้งที่อาจจะยังไม่มีลูกค้าให้ทิปเลยสักคน นั่นคือเขาใส่ล่อไว้ก่อน เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่า เออ คนอื่นเขาก็ให้ทิปกันนะ เราก็ควรจะให้บ้าง
หรือพวกร้านอาหารร้านชานมไข่มุก ที่จ้างคนมาต่อคิวปลอมๆ หน้าร้าน เพื่อให้คนอื่นที่เดินผ่านไปมาเห็นแล้วคิดว่า ร้านนี้ต้องอร่อยมากแน่ๆ ดูสิขนาดคิวยาวขนาดนี้ หรือที่ชัดที่สุดก็คือรีวิวปลอมตามแอปสั่งอาหาร Delivery นั่นแหละค่ะ
อีกอันที่คลาสสิกมากเลย คือเสียงหัวเราะในละครซิทคอมสมัยก่อนนะครับ ที่เราเรียกว่าเสียงหัวเราะกระป๋อง
อ๋อ ใช่เลยค่ะ นั่นก็เป็น Social Proof รูปแบบหนึ่งเหมือนกัน เขาใส่เสียงคนหัวเราะเข้ามา เพื่อชี้นำเรา ให้เรารู้สึกว่ามุกตลกที่นักแสดงเล่น มันตลกกว่าความเป็นจริง ทั้งที่บางทีมุกนั้นมันอาจจะไม่ได้ขำขนาดนั้นเลยก็ได้
นึกถึงพรรคการเมืองแบบเก่าของบ้านเราเลยครับ เวลาจะมีเวทีปราศรัย ต้องจ้างคนคนมาฟังให้มันดูเยอะๆ ทำให้ภาพออกมามีคนมาฟังเยอะกว่ามาก แต่ไม่ใช้เงินเอามาทำอะไรที่สกปรกแบบนี้
แล้วก็นึกถึง I.O. ด้วยค่ะ อันนี้น่าเกลียดกว่ามาก เราคงจะจำได้ที่กองทัพสั่งให้ทหารชั้นผู้น้อย โพสต์อะไรที่เป็นแนวเดียวกัน เมื่อก่อนก็ใช้ชื่อกับรูปโปรไฟล์ที่ไม่เหมือนคนทั่วไป แต่ตอนนี้ใช้ AI สร้างรูปคนขึ้นมาเนียนขึ้น
จริงๆ พรรคการเมืองแบบเก่านี่น่าเกลียดกว่าเยอะนะครับ ไม่ต้องใช้คนเยอะมานั่งพิมพ์แบบทหาร แต่ใช้วิธีทำบัญชีโซเชียลมีเดียปลอมขึ้นมาเยอะๆ ใช้คนไม่กี่คนคิดข้อความชมตัวเอง ใส่ร้ายฝ่ายตรงข้ามขึ้นมา แล้วใช้บอทโพสต์อัตโนมัติโพสต์รัวๆ หลายร้อยบัญชี ไม่เปลืองแรง
เราน่าจะจำได้ตอนเศรษฐาเป็นนายกใหม่ๆ พวกนี้ชื่อบัญชีจะแปลกๆ รูปโปรไฟล์ไม่เป็นธรรมชาติ ข้อความที่โพสต์ก็แข็งมาก ดูง่ายมาก แต่พอโดนประชาชนจับได้ก็พัฒนาขึ้น มีการตั้งชื่อใช้ AI สร้างรูปโปรไฟล์ให้เหมือนคนจริง ใช้ AI ปรับข้อความที่โพสต์ จากข้อความเดียวเป็นร้อยๆข้อความที่ความหมายเดียวกันได้ แล้วดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น น่ากลัวมากเลยสำหรับสังคมไทย ที่พวกนี้ใช้วิธีชั่วๆแบบนี้มาสร้างกระแสปลอมชี้นำสังคม
มันก็น่าคิดต่อนะครับว่า แล้วหลักการ Social Proof เนี่ย มันจะทำงานได้ผลดีที่สุด หรือมีพลังเหนือเรามากที่สุด ในสถานการณ์แบบไหนกันแน่
คำถามดีมากเลยค่ะคุณภู ซึ่งในหนังสือก็มีคำตอบชัดเจนเลยค่ะ เงื่อนไขแรกที่สำคัญที่สุดก็คือ ความไม่แน่นอน หรือ uncertainty ค่ะ พูดง่ายๆก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคย สับสน หรือไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรดี ตอนนั้นล่ะค่ะที่เราจะมองหาคนอื่นเป็นพิเศษ แล้วทำตามพวกเขาโดยง่ายที่สุด
นึกภาพออกเลยครับ เหมือนตอนไปต่างประเทศครั้งแรก แล้วไม่รู้จะขึ้นรถไฟสายไหน ก็ต้องมองหาว่าคนส่วนใหญ่เขาเดินไปทางไหนกัน
แบบนั้นเลยค่ะ แต่ในหนังสือมีเรื่องเล่าที่พีคกว่านั้นเยอะเลยค่ะ เป็นเรื่องของลัทธิวันสิ้นโลกกลุ่มหนึ่งในชิคาโก ที่เชื่อว่าจะมีจานบินมารับพวกเขาไปก่อนที่น้ำจะท่วมโลก สมาชิกในลัทธินี่คือเชื่อแบบสุดหัวใจเลยนะคะ บางคนลาออกจากงาน ทิ้งครอบครัว ทิ้งทุกอย่างเพื่อรอวันนั้น
แล้วพอถึงวันที่กำหนดไว้ เกิดอะไรขึ้นครับ จานบินมาจริงไหม
ประเด็นก็คือจานบินไม่มาค่ะคุณภู เที่ยงคืนผ่านไปตีหนึ่งตีสองตีสามก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ในห้องนั้นมีแต่ความเงียบ ทุกคนสับสน สิ้นหวัง บางคนเริ่มร้องไห้ มันคือสภาวะที่ไม่แน่นอนขั้นสุดยอดเลย เพราะสิ่งที่พวกเขายึดถือมาตลอดมันพังทลายลงตรงหน้า
ถ้าเป็นเราคงเฟลแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านไปแล้วนะครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามค่ะคุณภู หลังจากสับสนกันอยู่หลายชั่วโมง จู่ๆผู้นำลัทธิก็ได้รับสารจากเบื้องบน บอกว่าเพราะพลังศรัทธาของพวกเขาที่สวดมนต์กันทั้งคืนนี่แหละ พระเจ้าเลยเมตตาช่วยโลกไว้ และหลังจากนั้นจากที่เคยเป็นกลุ่มลัทธิที่เก็บตัวเงียบๆ พวกเขากลับเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยค่ะ เริ่มโทรศัพท์หาสำนักข่าว จากที่เคยไล่คนนอก ก็กลายเป็นเปิดประตูต้อนรับทุกคนที่สนใจเข้ามาในบ้าน แล้วก็เริ่มประกาศศาสนาอย่างบ้าคลั่ง
เดี๋ยวสิครับ ทำไมถึงกลับตาลปัตรไปได้ขนาดนั้น
เพราะเมื่อหลักฐานทางกายภาพอย่างน้ำท่วมโลกมันไม่เกิดขึ้น สิ่งเดียวที่จะยืนยันความเชื่อของพวกเขาได้ ก็คือการสร้างหลักฐานทางสังคมขึ้นมาแทนยังไงล่ะคะ พวกเขาต้องหาคนมาเชื่อเพิ่มให้ได้เยอะที่สุด เพื่อที่จะได้บอกตัวเองว่า สิ่งที่เราเชื่อมันไม่ใช่เรื่องงมงายนะ ดูสิ มีคนอื่นเชื่อเหมือนเราตั้งเยอะแยะ
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วเข้าใจเลย พลังของความไม่แน่นอนนี่มันน่ากลัวจริง ๆ มันผลักดันให้คนทำอะไรที่ไม่น่าเชื่อได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับปรากฏการณ์ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ในชีวิตจริง ที่เรียกว่า ปรากฏการณ์คนมุง หรือ bystander effect
ใช่เลยค่ะ หรือที่ในทางจิตวิทยาเรียกว่า ความไม่รู้แบบหมู่คณะ มันคือสถานการณ์ที่เวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน แต่ไม่มีใครเข้าไปช่วย เพราะทุกคนต่างคนต่างมองหน้ากัน พอเห็นคนอื่นนิ่งเฉย ก็เลยตีความไปว่า สงสัยจะไม่มีอะไรร้ายแรง ทั้งที่ความจริงแล้วทุกคนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันหมด
ซึ่งเรื่องนี้มีคำแนะนำที่สำคัญมาก ๆ ที่อาจจะช่วยชีวิตเราได้เลยนะครับ ในหนังสือบอกว่า ถ้าเราเกิดตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉิน ห้ามตะโกนลอยๆว่า ช่วยด้วย
อ้าว แล้วจะให้ทำยังไงล่ะคะ
ให้เราชี้ไปที่คนคนเดียวเลยครับ เจาะจงไปเลย แล้วบอกคำสั่งที่ชัดเจน เช่น คุณพี่ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีฟ้าครับ ช่วยโทรเรียกรถพยาบาลให้ผมหน่อย การทำแบบนี้จะไปทำลายสภาวะความไม่แน่นอนของคนคนนั้นทันที เขาจะรู้ตัวเลยว่า หน้าที่นี้เป็นของเขาและเขาต้องทำอะไร
เป็นคำแนะนำที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ และมีอีกคำแนะนำสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะ ถ้าเกิดถูกผู้ชายทำร้ายในที่สาธารณะ สิ่งที่ควรตะโกนไม่ใช่แค่กรี๊ดหรือช่วยด้วย แต่ให้ตะโกนว่าฉันไม่รู้จักคุณ เพื่อให้คนรอบข้างเข้าใจทันทีว่า นี่ไม่ใช่เรื่องทะเลาะกันของคนรัก แต่เป็นคนแปลกหน้ากำลังทำร้ายกัน พวกเขาจะกล้าเข้ามาช่วยมากขึ้นค่ะ
สุดยอดเลยครับ เอาล่ะ นั่นคือเงื่อนไขแรกคือความไม่แน่นอน ส่วนเงื่อนไขที่ 2 ที่ทำให้ Social Proof ทรงพลังมากที่สุด ก็คือความคล้ายคลึงหรือ similarity ครับ เราไม่ได้แค่ทำตามคนอื่น แต่เราจะทำตามคนที่เราคิดว่าเขาเหมือนเรามากที่สุด
เรื่องนี้มีตัวอย่างน่ารักๆค่ะ ผู้เขียนเล่าเรื่องลูกชายของเขาเองชื่อคริส ตอนนั้นอายุ 3 ขวบ พ่อพยายามสอนให้ว่ายน้ำโดยไม่ใส่ห่วงยางยังไงก็ไม่สำเร็จ แต่พอวันหนึ่งคริสไปเข้าแคมป์แล้วเห็นเพื่อนที่ชื่อทอมมี่ ซึ่งก็อายุ 3 ขวบเท่ากันว่ายน้ำได้โดยไม่มีห่วงยาง หลังจากนั้นคริสก็ถอดห่วงยางแล้วว่ายน้ำได้เลย
เพราะคริสมองว่าทอมมี่คือหลักฐานทางสังคมที่ดีที่สุดสำหรับเขานั่นเอง เด็ก3ขวบเหมือนกัน ถ้าทอมมี่ทำได้ เขาก็ต้องทำได้ เหมือนกับเรื่องของนักขายคัมภีร์ไบเบิลที่ยอดขายพุ่งขึ้นเป็นเท่าตัว หลังจากที่เขาเปลี่ยนกลยุทธ์มาใช้คำพูดที่เจาะจงมากขึ้น
เขาทดลองพูดแบบไหนหรอคะ
เวลาเขาไปขายของให้แม่บ้าน เขาก็จะบอกว่า คุณแม่บ้านที่อยู่ซอยถัดไป ก็เพิ่งซื้อไปเซตหนึ่งเหมือนกันค่ะ เขาอยากเอาไว้อ่านนิทานในไบเบิลให้ลูกๆฟัง พอไปขายให้คู่สามีภรรยา เขาก็จะอ้างถึงคู่สามีภรรยาคู่อื่นที่ซื้อไป การอ้างถึงคนที่เหมือนกับลูกค้านี่แหละครับ ที่ทำให้ลูกค้าคล้อยตามได้ง่ายที่สุด นี่คือเหตุผลว่าทำไมโฆษณาสมัยนี้ถึงชอบใช้คนธรรมดามาพูดถึงสินค้า เพราะมันทำให้เรารู้สึกว่าคนแบบเราๆก็ใช้ของสิ่งนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ การอ้างถึงคนที่เหมือนเหมือนกันนี่ได้ผลมากเลย แล้วลองนึกภาพตามนะคะ ว่าถ้ามันไม่ใช่แค่คนคนเดียว แต่เป็นคนจำนวนมากที่ทำอะไรบางอย่างเหมือนเหมือนกัน พลังของมันจะมหาศาลขนาดไหน
นั่นก็นำมาสู่เงื่อนไขข้อสุดท้ายที่ทำให้ Social Proof ทรงพลังที่สุดเลยครับ นั่นก็คือ พลังของคนจำนวนมาก หรือ the many ยิ่งเราเห็นคนทำอะไรเยอะเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเชื่อว่าสิ่งนั้นมันถูกต้องมากเท่านั้น มีการทดลองง่าย ๆ เลยครับ คือให้คนคนหนึ่งไปยืนแหงนหน้ามองท้องฟ้าเฉยๆ บนทางเท้าที่คนเยอะๆ คนที่เดินผ่านไปมาก็อาจจะแค่เหลือบมองแต่ไม่สนใจ
แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นให้คน 5 คนไปยืนทำแบบเดียวกันล่ะคะ รับรองได้เลยว่าภายใน 1 นาที จะมีฝูงชนกลุ่มใหญ่มารวมตัวกันแหงนหน้ามองฟ้าตาม โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังมองหาอะไรกันอยู่
เรื่องนี้มีมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับ ในโรงละครโอเปร่าที่ปารีสเขามีอาชีพที่เรียกว่า claqueur คือเป็นกลุ่มหน้าม้าที่ผู้จัดจ้างให้แทรกตัวไปนั่งกับคนดู มีหน้าที่คอยปรบมือ ส่งเสียงเชียร์ หรือแม้กระทั่งร้องไห้ตามบทละคร เพื่อชี้นำอารมณ์ของคนดูทั้งโรงละครให้คล้อยตามไปด้วย
แล้วทำไมการเห็นคนหมู่มากทำอะไรเหมือนกัน มันถึงทรงพลังขนาดไหนล่ะคะ ในหนังสืออธิบายเหตุผลไว้ 3 ข้อหลักๆ ค่ะ ข้อแรกคือความถูกต้องหรือ validity เราจะรู้สึกไปเองว่าถ้าคนส่วนใหญ่ทำแบบนี้ แสดงว่ามันต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วล่ะ
ข้อที่ 2 คือ ความเป็นไปได้หรือ feasibility คือถ้าเห็นคนเยอะแยะทำได้ เราก็จะรู้สึกว่ามันคงไม่ยากเกินไปหรอก เราเองก็น่าจะทำได้เหมือนกัน และข้อสุดท้ายคือ การยอมรับทางสังคมหรือ social acceptance การทำตามคนส่วนใหญ่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ไม่แปลกแยก
แต่พลังของฝูงชนนี่แหละค่ะ ที่นำไปสู่ด้านมืดที่น่ากลัวที่สุดของหลักการ social proof มันมีปรากฏการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวอย่างหนึ่ง ที่เรียกว่า Werther Effect
ชื่อนี้มาจากไหนเหรอครับ
มาจากนิยายเยอรมันเก่าแก่เรื่องหนึ่งค่ะ ที่พอพระเอกในเรื่องฆ่าตัวตาย ก็เกิดกระแสการฆ่าตัวตายเลียนแบบพระเอกไปทั่วยุโรปจนน่าตกใจ นักสังคมวิทยาชื่อเดวิดฟิลิปส์เลยเอามาศึกษาต่อในยุคปัจจุบัน แล้วเขาก็เจอเรื่องที่น่าขนลุกมาก
เขาเจออะไรเหรอครับ
เขาพบว่าทุกครั้งที่มีข่าวคนดังฆ่าตัวตายลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ หลังจากนั้นไม่นาน สถิติการเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์และเครื่องบินที่มีผู้เสียชีวิตจะพุ่งสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ถ้าข่าวลงว่าคนดังฆ่าตัวตายคนเดียว อุบัติเหตุที่เพิ่มขึ้นก็จะเป็นแบบเสียชีวิตคนเดียว แต่ถ้าข่าวลงว่าเป็นการฆ่าตัวตายพร้อมกับคนอื่น อุบัติเหตุที่เพิ่มขึ้นก็จะเป็นแบบมีผู้เสียชีวิตหลายคน
อย่าบอกนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยค่ะคุณภู แต่มันคือการฆ่าตัวตายเลียนแบบแบบแฝง คนที่มีปัญหาในชีวิตอยู่แล้ว พอได้อ่านข่าวของคนที่มีชื่อเสียง หรือคนที่คล้ายกับตัวเอง เช่น อายุเท่ากัน ตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง พวกเขาก็จะมองว่ามันคือทางออกหนึ่งที่สามารถทำได้ แล้วก็เลียนแบบพฤติกรรมนั้นในรูปแบบที่ดูเหมือนอุบัติเหตุ นี่เป็นปรากฏการณ์เดียวกันกับที่เราเห็นโศกนาฏกรรมอย่างการกราดยิงในโรงเรียน ที่มักจะเกิดเป็นระลอกหลังจากมีข่าวใหญ่ดังขึ้นมา
ฟังแล้วหดหู่มากเลยครับ ซึ่งมันก็ทำให้เราเข้าใจโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เกิดจาก Social Proof ได้ นั่นก็คือการฆ่าตัวตายหมู่ที่จอห์นสทาวน์
ใช่เลยค่ะ เหตุการณ์ที่สมาชิกของลัทธิ People's Temple กว่า 910 คน ยอมดื่มยาพิษฆ่าตัวตายตามคำสั่งของผู้นำที่ชื่อจิมโจนส์ หลายคนพยายามอธิบายว่ามันเกิดเพราะเสน่ห์หรือบารมีของจิมโจนส์ แต่จริง ๆ แล้วมันมีอะไรที่ลึกกว่านั้น
อะไรคือเบื้องหลังจริง ๆ ของมันครับ
ความอัจฉริยะอันน่าสะพรึงของจิมโจนส์คือการที่เขาสร้างสภาวะที่เอื้อให้ Social Proof ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด เขาพาสมาชิกทั้งหมดอพยพจากเมืองซานฟรานซิสโก ไปอยู่ในป่าทึบที่ประเทศกายานาในอเมริกาใต้
การย้ายที่อยู่มันส่งผลขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ส่งผลมหาศาลเลยค่ะ เพราะนั่นคือการสร้างเงื่อนไข 2 ข้อที่เราเพิ่งคุยกันไปให้เกิดขึ้นพร้อมกัน 1. เขาทำให้ทุกคนตกอยู่ในสภาวะของความไม่แน่นอน หรือ uncertainty ขั้นสุดยอด 2. ในป่าที่ห่างไกลนั้นไม่มีคนอื่นเลยนอกจากสมาชิกของลัทธิด้วยกันเอง นั่นคือการสร้างสภาวะของความคล้ายคลึง หรือ similarity แบบสุดขั้ว
พอคนเราไม่แน่ใจสุดๆ แล้วคนรอบข้างก็มีแต่คนที่คิดเหมือนเราหมดทุกคน
ถูกต้องค่ะ เขาก็จะมองหน้ากันและกันเพื่อหาคำตอบว่าควรจะทำอะไร พอคนแรก ๆ ที่ศรัทธาจิมโจนส์มาก ๆ ลุกไปดื่มยาพิษอย่างสงบนิ่ง คนที่เหลือซึ่งกำลังสับสนอยู่ ก็มองพฤติกรรมนั้น แล้วตีความว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่ควรทำแล้วก็เดินตามไปอย่างเป็นระเบียบ จิมโจนส์ไม่ได้แค่สั่งคน 900 คน แต่เขาสร้างสภาวะให้คน 900 คนสั่งกันเอง มันคือการเปลี่ยนกลุ่มคนให้กลายเป็นฝูงสัตว์ที่พร้อมจะเดินตามกันไปได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
ฟังเรื่องจอห์นสทาวน์แล้วก็รู้สึกว่าพลังของ Social Proof นี่ มันควบคุมยากและน่ากลัวจริง ๆ นะครับ แต่มันก็มีกรณีที่เราเอาพลังนี้มาใช้แบบผิด ๆ โดยไม่ได้ตั้งใจเหมือนกัน ซึ่งในหนังสือเขาเรียกว่า ข้อผิดพลาดใหญ่หลวง หรือ the big mistake
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาที่คลาสสิกมาก เกิดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติ Petrified Forest ในอเมริกาค่ะ ที่นั่นจะมีเศษไม้ที่กลายเป็นหินอายุนับร้อยล้านปี ซึ่งก็มักจะมีนักท่องเที่ยวแอบหยิบกลับบ้านไปเป็นที่ระลึกอยู่เรื่อยๆ ทางอุทยานก็เลยแก้ปัญหาด้วยการติดป้ายเตือนขนาดใหญ่ไว้
เขาเขียนว่าอะไรเหรอครับ
ป้ายนั้นเขียนว่า มรดกของชาติกำลังถูกทำลายทุกวัน จากการขโมยเศษไม้ปีละ 14 ตัน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการหยิบไปทีละเล็กทีละน้อย คุณภูคิดว่าป้ายนี้ได้ผลไหมคะ
ก็น่าจะได้ผลนะครับ เป็นการบอกให้คนรู้สึกผิด
ผลลัพธ์กลับตรงกันข้ามเลยค่ะคุณภู ป้ายนี้กลับทำให้คนขโมยเศษไม้เยอะขึ้นกว่าเดิมเกือบ 3 เท่า เพราะมันดันไปส่งสารแฝงว่า ดูสิ คนอื่นเขาขโมยกันเต็มไปหมดเลย การทำแบบนี้มันกลายเป็นเรื่องปกติไปซะแล้ว
อ๋อ เข้าใจเลยครับ แทนที่จะห้าม กลับกลายเป็นการทำให้พฤติกรรมแย่ๆ ดูเป็นเรื่องธรรมดาไปซะได้ เหมือนการรณรงค์ที่ชอบบอกว่า วัยรุ่นไทยสูบบุหรี่เยอะมาก หรือคนไทยทิ้งขยะไม่เป็นที่เยอะมาก ซึ่งอาจจะยิ่งทำให้คนรู้สึกว่า ใครๆก็ทำกัน เราทำบ้างคงไม่เป็นไร
ถูกต้องค่ะ วิธีที่ถูกต้องคือต้องสื่อสารในทางตรงกันข้าม คือเน้นย้ำพฤติกรรมที่ดีของคนส่วนใหญ่ เช่น ขอบคุณนักท่องเที่ยว 97%ที่ช่วยกันอนุรักษ์สมบัติของชาติไว้ แบบนี้จะดีกว่าเยอะเลย
แล้วถ้าในกรณีที่เราเป็นคนตัวเล็กๆล่ะครับ เป็นบริษัทสตาร์ทอัพหรือมีสินค้าใหม่ที่ยังไม่ดัง ยังไม่มี social proof อะไรเลย เราจะทำยังไงได้บ้าง
คำถามดีมากค่ะ ในหนังสือแนะนำเทคนิคที่เรียกว่า Social Proof แห่งอนาคต หรือ Future Social Proof ค่ะ แทนที่จะบอกว่าตอนนี้มีคนใช้เยอะแค่ไหน ให้เราเปลี่ยนไปชี้ให้เห็นถึงแนวโน้ม หรือเทรนด์ที่กำลังเติบโตแทน เช่น เราอาจจะบอกว่าถึงแม้ตอนนี้เราจะเพิ่งเริ่มต้น แต่จำนวนผู้ใช้ของเรากำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในทุกๆเดือน
อ๋อ คือการบอกว่าถึงตอนนี้คนจะยังไม่เยอะ แต่ในอนาคตจะต้องเยอะแน่ ๆ รีบเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งก่อนจะตกเทรนด์นะ
ใช่ค่ะ เพราะสมองคนเราชอบคาดการณ์อนาคตจากแนวโน้ม พอเห็นว่ากราฟมันกำลังพุ่งขึ้น คนก็จะรู้สึกว่านี่คือคลื่นลูกใหม่ที่ต้องรีบเกาะกระแสให้ทัน
ฟังมาทั้งหมดแล้วก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือเราจะป้องกันตัวเองยังไง ไม่ให้ตกเป็นทาสของ Social Proof โดยไม่รู้ตัว
ผู้เขียนสรุปวิธีป้องกันตัวไว้ 2 ข้อหลักๆ ค่ะ เขาบอกว่าให้คิดซะว่า Social Proof มันเหมือน Auto Pilot หรือระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติของเครื่องบิน ซึ่งส่วนใหญ่มันก็มีประโยชน์ ช่วยให้เราตัดสินใจได้เร็ว แต่เราต้องรู้จักวิธีปิดมันเมื่อจำเป็น ข้อแรกคือ ต้องรู้จักตรวจจับการจัดฉาก หรือ Sabotage
หมายถึงให้คอยสังเกตว่า Social Proof ที่เราเห็น มันเป็นของจริงหรือของปลอมใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ให้เราคอยตั้งคำถามกับรีวิวที่ดูอวยเกินจริง โฆษณาที่ใช้คนธรรมดาซึ่งอาจจะเป็นนักแสดง หรือคิวหน้าร้านที่อาจจะเป็นคิวปลอม พอเรารู้สึกว่ามันแปลกๆ ให้เราถอยออกมาหนึ่งก้าวแล้วถามตัวเองว่าถ้าตัดอิทธิพลของคนอื่นออกไป ตัวเราเองคิดว่าสิ่งนี้มันดีจริงหรือเปล่า
แล้ววิธีป้องกันตัวข้อที่ 2 ก็คือ มองไปรอบๆ อย่าเชื่อฝูงชนอย่างเดียว หรือ look up เรื่องนี้มีตัวอย่างตลกตลกๆแต่เกิดขึ้นจริงที่สิงคโปร์ครับ มีธนาคารแห่งหนึ่ง จู่ๆก็เกือบล้มละลาย เพราะคนแห่ไปถอนเงินกันจนหมดธนาคาร
เกิดอะไรขึ้นหรอคะ
สาเหตุก็เพราะว่าวันนั้นรถบัสหยุดวิ่งกระทันหันทำให้มีคนจำนวนมากไปยืนรอรถบัสที่ป้าย ซึ่งอยู่หน้าธนาคารพอดี คนที่ขับรถผ่านไปมา เห็นคิวยาวเหยียด ก็เข้าใจผิดว่าคนกำลังแห่มาถอนเงิน เพราะธนาคารกำลังจะเจ๊ง ก็เลยรีบจอดรถลงไปถอนเงินของตัวเองบ้าง กลายเป็นว่ายิ่งมีคนมาต่อคิวเพิ่มขึ้น จนเกิดความโกลาหลจริง ๆ ขึ้นมา
โอ้โห เป็นเรื่องเข้าใจผิดที่บานปลายมากเลยนะคะ
ใช่ครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจข้อมูลจากฝูงชน100%เพราะบางทีฝูงชนเองก็ไม่ได้รู้อะไรไปมากกว่าเราเลย พวกเขาแค่ทำตามๆกันมาเหมือนกัน ดังนั้นเราต้องมองหาหลักฐานอื่นประกอบด้วยเสมอ เช่น ข้อเท็จจริง หรือประสบการณ์ตรงของเราเอง เหมือนนักบินที่ต้องมองดูหน้าปัดควบคุมด้วย ไม่ใช่แค่ขับตามเครื่องบินลำข้างหน้าอย่างเดียว
มาถึงตรงนี้ก็ได้เวลาสรุปแล้วนะคะ หลักการ Social Proof หรือหลักฐานทางสังคม ก็คือดาบสองคมค่ะ มันเป็นทางลัดของสมองที่ช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน มันก็มีพลังที่จะชักจูงเราไปในทางที่ผิด หรือแม้กระทั่งนำไปสู่โศกนาฏกรรมได้อย่างไม่น่าเชื่อ
ใช่เลยครับ หัวใจสำคัญที่สุดของการเป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง หรือเป็นใครก็ตามที่อยากจะใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ ก็คือการมีสติ รู้เท่าทันกลไกทางจิตวิทยาเหล่านี้ในตัวเราเอง กล้าที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำและเลือกที่จะเชื่อในข้อมูลที่ผ่านการไตร่ตรองมาอย่างดีแล้ว ไม่ใช่แค่ทำตามกันไป เพราะว่าเขาทำกัน
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Changemaker Library ใน EP นี้ค่ะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับทั้งความรู้และความสนุกไปปรับใช้ในชีวิตกันนะคะ จริง ๆ ยังมีรายละเอียดในหนังสืออีกมากที่เรายังไม่ได้เล่า ก็อยากชวนไปซื้อมาอ่านกัน เล่มนี้มีแปลภาษาไทยแล้วนะคะ วางขายมานานแล้ว
ก็ฝากติดตาม Changemaker Library ตอนต่อไปด้วยนะครับ และถ้าคุณชอบก็กดไลค์ ถ้าคิดว่าใช่ก็กดแชร์ จะได้ชวนเพื่อนๆมาร่วม